สวัสดีค่ะ Good morning กับปร r โย e ไลฟ์สไตล์ชาแนลนะคะเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์นะคะ Saturday morning 10บโมงเสาแล้วนะคะแม่บ้านกลับมาจากทำง,งานหล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้วันเสาร์ก็เลยเห็นลูกๆเห็นสามีนะคะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วที่จริงเขาก็อยู่ล่ะคะ่ะเขาย่ลางวันเขาก็ไปโรงเรียนดยื้อจันถึงสูงย่งมาแรงมากย่ันเสาร์เขาก็อยู่ย่มาแรงเขาก็กลับมาก <laughs> จ่งนะแโรงเรียน เออทีมว่าหนี่แม่บ้านรีวิวพลิกนะคะทีมว่าแม่บา้านซั่งอยู่อ e ีเบย์ทีมว่าใส่ใส่ทุงใหญ่ๆแล้วแม่บ้านเขาส่งเขาส่งมะาหายแม่บ้านครบเพราะว่าแม่บ้านซั่งกิโลหนึ่งเป็นหมดละเขาส่งมะาหายแค่์ครับเคิงกิโลหารอยกรัมทุงเดียวอันนี้แม่บ้านก็เลยส่งอีเมลไปบอกเขานะว่าเป็นใดของบอคุคคลบานนี้เขาเลยส่งมะาหาใหม่นะคะเป็นถุงละร้อยกรัมนะคะอ่าทุง เป็น ebay ที่รับผิดชอบลูกค้าดีมากเลยนะคะเพราะว่าแม่บานบอกว่าเลยรับของบุคบเขาก็ส่งมาให้ท่านที่เลยแม่บานก็ส่งไปให้ไฟสาไฟสต์เลยนะคะล้วก็แบบเริ่แนะนำเรคเคมันทูอานาจะบายว่าบริการดีนะคะหาถุง พริกได้กินทั้งปีเลยเบิร์ตไอส์นะคะเป็นพริกเนยหน่อยนะคะพริกเผ็ดอยู่นะคะเป็นพริกแขกเบิร์ y ไอชิลี่อีกแบบนี้ก็ดี <c oughs> เขาแพ็คขายทุกยังไงเองสิ <c oughs> แต่เขาไม่แพ็คเนยหน่อยเอยงสิได้กินเยอะเลยนะคะเย็นวันนี้เราจะทำสปริงโรลกันนะคะ today what we gonna make spring roll spring roll yeah we gonna make spring roll in afternoon <c oughs> นะคะรอชมกันนะคะตอนนี้แม่บานขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่า ทำงานขึ้นเหนื่อยมากสองขึ้นต่อกันแล้วนะคะขึ้นมือขึ้นวันสุกแล้วก็ขึ้นวันบอชพิษขึ้นวันเพฤหัดแล้วก็ขึ้นวันสุกนะคะสองขึ้นต่อกันก็หยุดวันนี้นะคะแล้วก็กลับไปทํางานอีกขึ้นวันอาทิตย์กับขึ้นวันจันทร์นะคะหลังจากนั้นประมาณที่หยุดหยุดไปวันเกิดเบอร์เด็์ก็มนะคะท่าดาพอใจลาย น,นี้เรากำลังจะทำการห่อสปริงโรนะคะโซฟีแกะสปริงโร w ออกก่อนนะคะอันนี้ใส่เรานะคะที่แม่บ้านผัดนะคะกุ้งใส่ผักใส่หอมมากเลยนะคะเครื่องปรุงดอร้อยมันเย็นด้วยนะคะมันยังร้อนอยู่โซฟีก็แกะแผ่นปอะเปียแล้วเราจะได้ห่อด้วยกันแล้วก็จะทำการทอดนะคะอันนี้เตรียมกระทะนะคะเตรียมน้ำมันเราใช้น้ำมันพืชนะคะ ใส่หมดขวดเลยนะคะเพราะว่าเราจะอันนี้ใช้น้ำมันใหม่เลยนะคะในการทอดสวัสดีค่ะและเราจะมาทำการห่อนะคะอ่ะโซฟี h e l l today we'll w i be making a spring, roll. spring rolls. p r i n g rolls. n Yeah uh, Do you want to put on for you? <laughs> You know how to do it, yeah? So remember? I remember? Uh, I'll show you first. Just wait. Just just sure. yeah. Wait, isn't it like so this? You know, wait, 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 I, wait. I think I remember I do like it. Chili Lobster. I was one shot put from the I end. Put two flags on the end. which was a bit risky, but you know me, I live for the danger. and tell you a story of my childhood i already mentioned the love for cooking kid. even 12 years ago i set myself the goal of getting gold in all the recipes oh, don't afraid to America touch him this roll inside roll my struggle roll the, yeah. roll roll, roll. The at the, the corner circle, put like this so yeah maybe put the, the water in. like that and that's what makes the mama rice cracker the mama rice cracker mm -hmm. but as a kid my ds was old and i dropped it a few times เนี่ยเนี่ยโบ no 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 อ่ากนน้เเดี๋ยวเมื่อบ้านทำให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูของโซฟี I uh, rice, so? the rice in the little hole, emoji pounding the rice juke, and then it appeared the screen that caused the most pain a video game could to a ten year old. I was slowly making my way down the line. Everything was going well. Then all no to on the things touching each five when you're touching the thing there. Touching the cordon. I accidentally tapped the screen when I was lining up my pen, causing me to not brand the cracker enough believe in spiritualism or star signs or destiny's child whatever that stuff is but that moment in particular made me question if it was all real and my only fate is to return okay, no, no, no. it looks like it looks like a, a rice letter looks like a letter doesn't it yeah man that makes ugly i did it right the next time but that was right. Quite unfortunate right with the mama rice cracker conquered hell เดี๋ยวเ็มาดูของโซฟีนะคะดูของแม่บ้านอีกอันนะึงสูตรผัดไส้นะคะเราก็ไปดูใน y t u t u แล้วค่ะมีคนสอนแย่เลยผัดไส้นะคะคุณไม้ไทยฝรั่งเศ,งศงสกินไปไทยหลังก็สอนสูตรผัดไส้นะคะสูตรอร่อยอร่อย นี่นะ,ะเดี๋ยวไปบานสิไปถอดแล้วนะคะจจสโซโรดาวน์ดันทูฟาสน้ำมันก็เดือดแล้วนะคะเราก็จะทำการใส่สปริงโรลลงไปนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะกินจุใจไปเลยเราต้องทอ,ทอดจนมันกรอบกรอบเหลืองเลยนะคะโซฟีกันนโชัวร์ฮาว t ูโรสปิงโรนะคะค <Okay. S 2> so So gonna grab some extra bones. for you your score and clapping for your you. and, being like, yeah, it's almost perfect. and the whole time you're like, Yes, Mama, I know it's not perfect. I dropped an egg. And then she gives you like three presents in a row because you got too many bonuses. And you're just screeching at her to shut up the whole time. I didn't discover any glitches that would save time, unfortunately. Uh I don't know what a cooking mama glitch would look like, but it doesn't sound pleasant. But it doesn't matter. you knock not put water. Why are you doing like that? ก็เป็นยูโรอันทูไซออนนะ้โอเคเป็นยูพุทเทิร์นเลยลท์แตนเมคอิตดาวเฮียนออดันต้าใส่กระแกงไว้นะคะให้เสด็จน้ำมันอุ๊บหูกรอบมากเลย ะะอ,อีกอันนึ่งพอดต่ออีกงนหนึ่ง เลือเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าช่องแข็งนะคะเก็บไว้กินเก็บไว้ทอดกินใหม่นะคะแป้งในซื้อมานานแล้วแผ่นแป้งถ้ามันเหลือก็เอาทิ้งเลยไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราซื้อแม่บ้านซื้อมาตั้งแต่นานละนี่นะคะหน้าตาสปริงโลรลอืม สีอันที่เราทอดอยูนะคะสุกแล้วเราทอดแค่นี้พอก่อนนะคะกินเพ่ทอดต่อทอดไปเยอะเดี๋ยวมันไม่อร่อยกินร้อนๆกินปบ มี้จะตัดมาลองชิมดูนะคะยังร้อนๆอยู่เลยเสียงก่อบมากเลยนะคะมาชิมกันดูนะคะฝีะะมืออันนี้น้ำจิ้มใกล้รอกน้ำจิ้มโปเปียกับมีอยู่แต่แมบ่บานบนุเป็นเนี่ยอือม อร่อยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือปเปี้ยที่เราแช่แข็งไว้นะคะแม่บ้านกันะเอามาแยกใส่ถุงเขา ช่องฟรีไซด์อีกเทนึงนะคะกันสิกินกะเอาออามาถอดเลยนะคะแม่บ้านกะแบบว่าแช่แข็งแยกไว้มันควรบติดกันนี่สินะได้แม่บ้านจะแบงใส่ถุงเฮดดิงโร่เทนึงกะได้กินสองเทือ่ซ้เทือเนาะเพราะว่าเอาเฮดเจอหลายๆนี่สินะเพราะว่าแผ่นโปรตียเข้ากะได้แก้วออกแก้วกับเสื้อาด้โอตายแล้วมันหลุดอ่าขอสองเทือ อันนี้กินค่อยเอามาถอดนี่นะคะเราก็จะเอาเข้าช่องแขนอีกรอบนะคะวัน,นี้แม่บ้านกับสิบไปรีดผ่านะคะผับผ่ารีดผ่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะเมื่อวานนี้วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วมื่อแรกก็สิไปทํางาน นี่เพื่อนคอมเมนต์ว่าไปทํางานอีกกว่าเไปทำงานอีกแล้วชีวิตงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขคะ่ะอันอย่างมีชีวิตที่สบายแน่ก็ตรงทํางานคือว่าเราคนคนมีเงินใส่้าคอสาเนีนม่นมันมันบวคือเงินจะฟ้องอหายเองเนี่ยเขาให้ใส่นี่เขาให้เท่าใดก็ตรงใส่นี่มันบอละใส่เกินร้ายซื้อร้ายกับเก่งใจเขาเอก ว่าเขาหาเงินผู้เดียวเฮ้ออันนี้มันคือติดอิากยังอยากไปซื้อยังกับเงินเท่ากับายำใบนี่หนามโซฟีใส่หนามตอนติดแบบติดไหลอันนี้โอ,โอเคเอาเรียบร้อยนะนะคะ เอาลมนี่ยเอาวันนี้ก็ฟ้าคลึ้มนะคะฟ้าคลึ้มพอนดีชาติริเกเฮ้จะทำงานบ้านต่อแล้วก็พักผ่อนขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะขอมีความสุขมากๆนะคะ